การทำละครเนี่ยมันรายละเอียดเยอะตัวละครเยอะทีมงานเยอะมันไม่เหมือนการถ่ายแฟชั่นซึ่ง วงมันจะแคบลงมาหน่อยเราสามารถควบคุมได้อย่าง 100% แต่อันเนี้ยมันมี factor อื่นในการทำงานที่แตกต่างกันไปครับ พี่เข้ามาในฐานะของที่ปรึกษาด้านเสื้อผ้าก็อยากจะทำให้ซีรีส์เรื่อง Hangout เนี่ยมันมีความเป็นแฟชั่นมีความเสื้อผ้ามีความหรูหราสมกับตัวละครให้มากที่สุดเวลาเป็นละครพี่ออฟนะครับก็รู้อยู่แล้วว่าคุณภาพทุกอย่างมันต้อง เกินร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำยังไงให้ในส่วนของเสื้อผ้าที่เรามาช่วยได้ออกมาตามที่พี่ออฟคาดหวังก็ได้มีการพูดคุยกับทีมงานนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกันว่าภาพที่เราเห็นตรงกับภาพที่เขียนไว้ในบทละครหรือเปล่าเราก็ต้องตีความออกมาในเชิงของสัญลักษณ์ว่าแต่ละคนต้องใส่เสื้อประมาณไหน เสื้อทรงประมาณไหนสีประมาณไหนยี่ห้อประมาณไหนรองเท้าประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับยิ่งทำงานละเอียดมากเท่าไหร่มันก็น่าจะยิ่งเล่าเรื่องตัวละครได้ละเอียดมากขึ้นเท่านั้น ในเรื่องนี้มี character ที่แตกต่างกันหลายๆ character และทุก character น่าสนใจหมดเสื้อผ้ามันก็ต้องค่อนข้าง บ่งบอกถึง character ของตัวละครที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นก็จะเตรียมความสนุกต่างๆไว้ให้กับผู้ชมและก็ผู้ติดตามละครทุกคนก็ฝากซีรีส์เรื่อง Hangout ไว้ด้วยครับ
ใครจะไปคิดล่ะคะว่าเพื่อนสนิทอย่างพวกเราเนี่ยจะมีโอกาสได้มาเจอกันอีกครั้งในรอบหลายปี ได้มาใช้ชีวิตด้วยกันที่มีทั้งเรื่องเล่าแล้วก็เรื่องราว อย่างที่ใครก็คาดไม่ถึงเลยทีเดียว เธอคนนี้ชื่อธารินี เป็นศัลยแพทย์ฝีมือดีระดับประเทศ ถ้าดูกันเผินๆชีวิตของเธอดู perfect ทั้งหน้าที่การงานและชีวิตคู่ แต่ชีวิตคู่ของเธอ มันไม่ได้มีแค่สองคนนะสิคะ ส่วนเธอคนนี้กันตา การมีครอบครัวที่อบอุ่น ได้เป็นแม่และเมียที่ดี นี่คือสิ่งเดียวที่เธอต้องการ ถึงแม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยน้ำตาความเจ็บปวด และเลือดก็ตาม สมสุดา เธอเกิดมาพร้อมทุกอย่าง ทั้งหน้าตาชาติตระกูล เหมือนชีวิตของเธอช่างน่าอิจฉาซะเหลือเกิน แต่นั่นเป็นแค่ภาพลวงตา เพราะสิ่งที่เธอมีมันดีเกินไป เธอเลยต้องต่อสู้กับสามีของตัวเธอเอง และมันก็ช่างยากเหลือเกินกับการที่ต้องเอาชนะหัวใจของตัวเอง และเธอคนนี้นภา เธอเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ฝันอยากมีสามีที่พึ่งพาได้ และหลายคนอยากจะมีส่วนร่วมกับชีวิตคู่ของเธอเหลือเกิน และเธอก็คิดว่าเธอควรทำอะไรสักอย่าง เพื่อทำให้ความฝันของเธอเป็นจริง ส่วนฉันดุจดาว ผ่านความรักมาหลายรูปแบบ และครั้งหนึ่งฉันก็เคยมีความรักที่ดีสมบูรณ์แบบ แต่ความรักนั้นมันก็ได้ตายจากฉันไปแล้ว มันทำให้ฉันรู้ว่าการอยู่คนเดียวมันก็มีความสุขได้ และตอนนี้ฉันก็ขอใช้เวลาของฉันกับเพื่อนๆที่หวนกลับมาเจอกันอีกครั้ง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คืน HANGOut ของพวกเราค่ะ